สวัสดีเพื่อนๆเหล่าตัวแทนยมทูตทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Red Comet นะครับผมสนับสนุนโดยร้านเติมเกมราคาถูกนะครับผมแนะนำร้าน Stella Gold Plus นะครับราคาถูกสะดวกปลอดภัยนะครับได้รับการจดทะเบียนร้านค้าถูกต้องตามกฎหมายแล้วนั่นเองนะครับฉะนั้น ไอ ดี ของเราเนี่ยปลอดภัยแน่นอนนะครับไม่โดนดึงไม่โดนโกงนะครับ เอาละครับวันนี้กิจกรรมอ่ามีผมมีอยู่ที่สี่ร้อยหกสิบห้านะครับไม่รู้ว่าจะเก็บพอยันตู้มุรามาสะหรือเปล่านะครับ
แดงผมมาใหม่
อ่า ก็จะเก็บดองไว้ให้ถึงประมาณพันกว่านะครับ นี่ก็ อ่า อัด อัดเศษแดงให้ได้มากที่สุดนะครับ อ่ะ ตัวละครก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่า ส่วนตัวละครเศษที่เหลือๆนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูอันนี้นะ แรกๆผมก็ไม่กล้าที่จะอัพนะครับ เพราะว่าจะเก็บเอาไว้ทำโซนะครับ แต่เนื่องจากที่ผมลองดูในส่วนของเซิร์ฟ global แล้วนะครับ เกมผู้พัฒนาเนี่ยอ่านิ่งนอนใจมากไม่กระเตื้องไม่อะไรเลย <laughs> ผมก็เลยทำโซ <laughs> แหกแหกพรสวรรค์ปลดพวงแสวง <laughs> อ่าไปหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวพาไปดูว่าผมปลดตัวไหนบ้างนะครับ อ่าตัวละครที่จะปลดพรสวรรค์ได้ถึงห้าดาวต้องตัวละครเจ็ดดาวก่อนนะถึงจะปลดได้นะครับ อ่าซาโดะยังไม่ถึงนะ ก็จะเป็นตัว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 นี้อ่าอูรุรุนะครับ อ่า ถ้าเกิดเราครบเจ็ดดาวนะครับผมเราสามารถอัพพรสวรรค์ได้ถึงห้าอันนะ อ่าอูรุรุเนี่ยจะมี skill ซัดอ่าซัดล้มนะครับอัปเดตไป สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับซึ่งถ้าเกิดใครอ่าทำโซของอูรุรุแล้วนะครับซึ่งของอูรุเนี่ยจะเป็นโซ อ่าหลังจากใช้ท่าแล้วจะเป็น barrier ให้นะครับผมอ่าก็มาอัพตัวนี้ได้นะแต่ว่าผมแนะนำไปอัพโซขึ้นทองก่อนดีกว่านะแล้วค่อยมาอัพตัวนี้นะครับผม อ่าอันนี้ก็ถ้าเกิดอ่าครบอ่าตัวนี้ครบหมดแล้วนะครับโซทองครบหมดแล้วเนี่ยแล้วเศษยังเหลือแบบประมาณผมนะก็มาปลดในส่วนของทะลวงขอบเขตนะครับเพิ่งมันจะได้ค่าอ่า status เพิ่มนะครับซึ่งตัวนี้เป็นตัวละครทั้งหมดนะไม่ใช่ตัวอุรุรุได้นะครับเป็นตัวละครทั้งหมดของอ่าในกระเป๋าเรานะครับผมอ่าตอนนี้เฉพาะ เอช พี ก็จะบวก เอช พี จากอ่าอุรุรุนะครับที่ได้ทะลวงไปเนี่ยก็จะบวก เอช พี ไปหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าทุกตัวนะครับผมอ่า ฉะนั้นผมก็จะทะลวงกันต่อไปเรื่อยๆ <laughs> ทะลวงถลุงกันให้ให้เต็มที่นะครับผมเดี๋ยวพออ่ามันครบหมดแล้วก็จะไปต่อไปก็จะเป็นการลดเอฟเฟกต์นะครับผมอ่า ตัวต่อไปเราก็จะไปถลุงกันต่อนะครับอ่าซาโดะนะครับอ่าผมแนะนำให้เอาโซให้ขึ้นโซทองก่อนนะครับเพราะว่าโซทองซาโดะเนี่ยอ่ามันจะเพิ่มอาการ stun แต่ผมใช้แล้วไม่เคย stun นะครับผมที่ที่ผมเคยบอกว่ามันไม่เคย stun จริงนะครับอ่าแล้วก็ในส่วนของพรแสวงนะครับอ่าก็จะมีทุกชั่วโมงนะครับฟื้นฟู stamina ห้าแต้มนะครับซึ่ง stamina เนี่ยค่อนข้างที่จะหายากนะครับ stamina คือข้าวปั้นของเรานั่นเองนะครับผมก็ อ่าทุกๆชั่วโมงนะครับฟื้นฟูห้าแต้มนะครับซึ่งมันค่อนข้างที่จะนานมากและต้องใช้หยกซื้อนะครับเปลืองมากเลยแต่ตอนนี้ไม่ใช่ปัญหานะครับเพราะผมไม่ได้เล่น <laughs> ไปติด Brave Soul นะครับผมอ่า อ่าอย่างที่ผมบอกนะครับเอา soul ก่อนนะ soul เสร็จแล้วก็อัพดาวนะครับอัพดาว ถ้าเกิดใครไม่เกี่ยงเรื่องดาวก็มาอัพพรพรนี้ก่อนแต่ว่ามันจะขึ้นตามวาเลยนะครับอ่าเท่าไหร่สาม สี่ ห้า หก เจ็ดนะครับประมาณนี้นะ แล้วก็อ่าเมื่อครบหมดทุกอย่างแล้วก็มาอัพอันนี้ครับก็จะได้ status Attack บวกสี่สิบเอ็ดนะครับผมอ่าเราก็จัดไปเลย อ้าวค้างเลยค้างเลย <laughs> อย่าได้แคร์อย่าได้แคร์ทะลวงไปหมดเพราะว่าเก็บไว้ก็ลกแน่นอก <laughs> เอ้ยไม่ใช่ อ่าส่วนฮานาทาโร่นะครับผมก็แนะนำให้ทำ soul ตัวละครก่อนนะเพราะว่ามันลด fury นะครับผม อ่านี้ผมใช้อยู่นะ soul ฮานาทาโร่ผมไปใส่ให้กับตัวอิจิโกะขาวนะครับไปตัด fury แล้วก็ได้สถานะเลยนะครับใครจะเอาไปลองใช้ดูก็ได้นะ อ่าแนะนำไว้ตัวสุดท้ายนะครับเหมือนที่ผมทำอ่าฮานาทาโร่นะครับพรสวรรค์ของเขาก็ในตัวแทนยมทูตนะครับจะอัพอัตรา speed ของ เอ็กซ์ พี นะครับอ่าก็จะทำให้เราได้ เอ็กซ์ พี ไวขึ้นนะครับทำให้เราอ่าตันไวขึ้น <laughs> ว่าตันเก้าสิบเก้านะครับผมอ่าเดี๋ยวเราก็มาอัพกันไปเลยแล้วครับผมทะลวง อ่าทะลวงกันไปให้หมดเลย เดี๋ยวเราอาจจะนี้จะได้ Attack บวกสี่สิบเอ็ดนะครับแล้วเดี๋ยวพออ่าเต็มแผงนี้นะมันก็จะขึ้นแผงไปเป็นอ่าอัตรา damage บวก ศูนย์จุดห้า นะครับผมอ่า ต่อไปลูเคียนะครับอ่าลูเคียก็มี soul ของมันเนาะ ผมอืมอันนี้ก็อ่าพรสวรรค์ของผมก็ครบเจ็ดเรียบร้อยนะครับอัพดาวเรียบร้อยผมก็จะมาทะลวงต่อเลย อ่า ต่อไปนะครับส่วนของกรกรนี่ก็เพิ่มอัตราการบล็อกนะเอา soul ของเขาก่อนนะ แล้วก็มาอัพอันนี้นะครับเป็น skill อ่าอัพ damage นะครับ combo ขับไล่อีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าตัวนี้ก็จะเป็นประมาณนี้ครับเวลหนึ่งเวลสองเวลสามเวลสี่นะครับแล้วก็เพิ่มสอง สี่ หก แปด สิบนะครับอ่าประมาณนี้นะ แล้วก็อัพไปเลย อ่า ต่อไปนะครับก็เป็นส่วนของอ่าตัวจินตะนะครับผมจินตะก็มี soul ของเขาเหมือนกันนะเพิ่มอัตราการบล็อกเหมือนกันนะครับก็แนะนำให้อัพ soul ทองก่อนนะอัพ soul ทองเสร็จปุ๊บก็มาอัพในส่วนของพรสวรรค์นะครับในส่วนของพนักงานร้านอุราฮาร่านะครับ skill ย่อย combo นะครับอัพ damage ไปถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมฉะนั้น skill ย่อยก็จะ แรงขึ้นนะครับผม เมื่อเต็มแล้วเราก็มาทะลวงกันต่อ <laughs> ทะลวงกันให้สุดๆกันไปเลยแต่ว่าถ้าเกิดใครจะเล่นนะครับจินตะนะก็ตรงนี้มันต้องใช้ในส่วนของเศษตัวละครในการปลดนะครับแต่ว่าถ้าเกิด ไม่ใช้เนี่ยก็ไม่จำเป็นจะต้องปลดก็ได้อย่างผมจินตะไม่ได้เล่นอยู่แล้วนะครับผมก็จะไม่ปลดในส่วนของอันนี้มาปลดอันนี้ไปก็ไม่ได้อะไรนะครับผมเปลืองเปลืองไอตัวแก่นแท้ตัวนี้นะครับใช้ทั้งสองอันนะ แต่ถ้าเกิดใครแก่นไม่ใช่ปัญหาก็ปลดไปเลยนะครับผม <laughs> สำหรับผมนี่เป็นปัญหา อ่าต่อไปในส่วนของอ่า ฮัทนะครับฮัทของผมเนี่ยยังไม่เจ็ดดาวนะครับยังไม่ถึงนะก็ตรงนี้ก็จะได้แค่อ่าเท่าไหร่หนึ่ง สอง สาม สามดาวเองนะครับผมเพราะนี้มาต้องเท่าไหร่อ่ะห้าดาวหกดาวเนาะหกดาวถึงจะได้อันนี้นะครับ แต่ของผมเนี่ยยังอัพไม่ถึงนะครับก็ปล่อยมันไปนะครับ อ่ามาดูในส่วนของกันจูดีกว่านะครับซึ่งกันจูเนี่ยผมคิดแนะนำแนะนำว่าต้องอ่าอัพเลยนะครับแล้วก็ไปใช้ให้กับป้านะครับเป็น combo คู่กันนะครับ <laughs> อ่าถ้าเกิดอ่าอัพโซกันจูเป็นขอบทองแล้วนะเราค่อยมาอัพไปตรงนี้นะครับผม อ่าส่วนของพรสวรรค์ของเขานะครับก็จะเพิ่มอ่า defense นะครับแล้วก็ เอช พี ของตัวละครโลกมนุษย์ทั้งหมดนะครับผม หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่า อ่าแล้วก็ถ้าเกิดเราอัพครบแล้วนะครับแล้วก็เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับผม อ่าเราเท่าไหร่นะ อ่าอัพดาวครบแล้วใช่ไหมครับอ่าเจ็ดดาวแล้วเราก็ต้องอันเนี้ยเราก็มาอัพเลเวลนะครับผมปิ้งอ่ามันก็จะเป็นเจ็ดครบนะครับผมอ่าเมื่อเราครบเสร็จแล้วเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันจะเป็นอัตราทะลวงนะครับผมแล้วก็มาเพิ่มอัตราทะลวงได้เลย อ่าประมาณนี้นะแม้วันนี้มันก็จะเปลี่ยนแล้วพอมันครบแผงแล้วไอ้นี้ก็จะเปลี่ยนนะครับ อ่าเดี๋ยวพอมาตรงนี้ครบแผงเสร็จปุ๊บก็จะไปเพิ่มอัตราบล็อกนะครับ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ อ่า อ่าพวก ดังนั้นนะครับถ้าเกิดเศษตัวละครเหลือๆสุ่มมาเกลือๆอย่างผมเนี่ย <laughs> ไม่ต้องเครียดนะครับผม เอามาอัพตรงนี้ได้นะอย่างเงี้ยมาชิโร่นะครับผมอ่าก็จะเพิ่มในส่วนของอัพอัตรา damage ของตัวละครหญิงทั้งหมดนะครับ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่าตอนนี้เราเจ็ดดาวแล้วใช่ไหมเจ็ดดาวแล้วเนี่ยเราก็สามารถที่จะอัพตัวพรสวรรค์ตัวเนี้ยเป็นห้าดาวได้นะครับผม อ่า ไหมแล้วก็จะเพิ่มอัตรา damage ผู้หญิงนะครับเป็น สองเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าหลังจากที่เราอัพตรงนี้เหลือเศษเหลือๆนะครับเราก็จะมาทะลวงกันต่อนะครับยาวๆเห็นไหมอันนี้แผงนี้นะครับ Attack จะเป็นบวกสามสิบสองนะ อ่าในพอหมดแผงปุ๊บเนี่ยก็จะเป็น เอช พี บวกสามสิบหกนะครับแล้วก็ทะลวงกันไปต่อ อ่าต่อไปก็จะเป็นอัตราลด damage นะครับ Def บวกสามสิบหกนะ อ่าต่อไปก็จะเป็นในส่วนของ Attack บวกสี่สิบนะครับผม อ่า อ่าของขาดและของขาด <laughs> วันนี้ผมจะทะลวงกันให้กระจายเลยนะครับผม <laughs> ต่อไปนะครับในส่วนของ Rose นะครับอ่าอันนี้ก็ ปลดเรียบร้อยนะครับ ในส่วนของ ไวเซอร์ก็ใช้ในท้าทายหออารีนานะครับ ก็จะอัพ Def แล้วก็ เอช พี ของตัวละครทั้งหมดนะครับ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมก็อัพไปเต็มแล้วล่ะแล้วก็มาทะลวงกันต่อเลยนะครับ ตอนนี้ก็จะได้ตัว Status เอช พี บวกสี่สิบนะครับผม อ่าทะลวงกันไป อ่าต่อไปก็จะเป็นในส่วนของอ่า Def นะครับบวกสี่สิบสี่ อ่าของขาดพอดีไม่หมด <laughs> เฮ้ยต้องเกลือขนาดไหนเนี่ย อ่าตัวนี้นะครับผมอัพดาวนะครับอ่า ตัวนี้มันเจ็ดดาวแล้วนะครับแต่ว่าพรสวรรค์เนี่ยมันยังไม่ถึงนะฉะนั้นก็ต้องรออ่าให้มันครบเก้าสิบถึงจะปลดอ่าดวงที่ห้าได้นะครับผม ส่วนอันเนี้ยเอาไว้ที่หลังได้นะครับผมรอเอาอันนี้ให้เต็มก่อนละกันเนาะ แล้วก็ต่อไปนะครับอิซาเนะนะครับอ่าอิซาเนะผมวันนี้ก็เศษเกือบเพียบเลยนะแล้วก็เวลก็ครบแล้วแล้วตัวอิซาเนะเนี่ยมันไม่มีไม่มีโซด้วยนะครับผมฉะนั้นก็ อ่าย่อยไปยาวๆ <laughs> อิซาเนะนะครับก็จะในส่วนของอ่าการเข้าสู่เซเรเทนะครับจะอัพ attack ตัวละครทั้งหมดนะครับ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเนื่องจากผมอัพครบอ่าห้าดาวแล้วนะ ต่อไปเราก็ทะลวงไปเลยนะครับผมอันนี้ก็จะเป็น attack ร้อยอ่า attack บวกสี่สิบสี่นะ อ่าอัพครบปุ๊บเปลี่ยนแผงนะครับเปลี่ยนแผงก็จะเป็นในส่วนของ เอช พี บวกสี่สิบเก้าแล้ว อ่าแล้วก็ อ่าแล้วก็เปลี่ยนใหม่ปุ๊บเป็น Def บวกสี่สิบเก้าแล้วนะครับผมอ่า อ่าของขาดและของขาด <laughs> ต่อไปนะครับโอมาเอดะนะครับผมแนะนำให้อัพโซตัวละครก่อนนะให้ขึ้นขอบทองก่อนนะแล้วค่อยมาทำนะครับผมอ่าในส่วนของพรสวรรค์นะครับก็จะมีโอกาสเล็กน้อยนะครับที่จะติดครินะครับคูณสองในช่วงที่ซื้อทองนะครับแต่อันนี้ออ่างมันหายไปนะ <laughs> ช่วงซื้อซื้อซีซีทอง <laughs> แล้วก็อัพอัตราครินะครับรวม สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมน่าจะเป็นอัตราคริประมาณนี้นะอัตราคริก็คือในส่วนของเราที่เรากดซื้อทองนี่นะครับมันจะขึ้นอาครินะครับผมนั่นแหละครับมันจะเป็นคูณสองที่เราซื้อ ซึ่งของผมก็ติดติดอยู่นะแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยถี่เท่าไหร่นะครับผมก็คุ้มอยู่ที่จะอัพมันนะครับผม อ่าหลังจากที่อัพแล้วคูณสิบก็ใช้ได้อยู่นะซื้อตัวอัตราติดครินะครับผมอ่าก็ไปลองอัพกันดูนะเผื่ออ่าที่มันขึ้นครินะครับนั่นคืออ่าอ่าเรียกว่าอะไรนะทองคูณสองนะครับผมถือว่าอ่า lucky แล้วกันนะต่อไปเราก็จะมาอัพในส่วนของดาวนะครับผมอ่านี่ก็จะเป็นเพิ่มในส่วนของ เอช พี บวกสี่สิบเก้าอ่าของขาดหมดแล้ว <laughs> ต่อไปนะครับตัวน้องโมโม่นะครับอ่าโมโม่ไม่มีโซนะแล้วก็สามารถอ่าทำได้เลยนะครับ โมโม่ก็จะเพิ่มในส่วนของ Attack ของตัวละครโลกมนุษย์นะครับไปอีก สองเปอร์เซ็นต์ นะครับพวกอิจิโกะก็จะแรงขึ้นนะอิจิโกะอิชิดะอะไรพวกนี้นะครับผม อ่าแล้วก็มาทะลวงต่อนะครับก็จะเพิ่มอัตรา Def บวกสี่สิบสี่นะครับผม อ่าต่อไปก็จะเป็น Attack นะครับบวกสี่สิบสี่อ่า ได้มาอันเดียวนะครับหมดต่อไปครับอ่ามิจิกะนะครับก็จะเป็นในส่วนของโซเขาไม่มีเนาะตัวมิจิกะเนี่ย อ่าพรแสวงก็ในส่วนของเซเดเทฝึกฝนนะครับก็ Def กับ เอช พี นะครับก็จะเพิ่มมากขึ้นนะ สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มาอัพในส่วนของทะลวงต่อเลยครับผมตัวละครตอนนี้นะครับ status จะ เอช พี บวกสี่สิบเก้า แล้วก็ทะลวงไปนะครับก็จะเปลี่ยนใหม่ก็เป็น Def บวกสี่สิบเก้าแล้วนะครับผมอ่า ก็อัพให้หมดตามแผงไปเรื่อยๆนะครับ อ่าเนมุเนมุรู้สึกว่าจะไม่มี soul ของเขาเนาะถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยอ่าแล้วก็พรสวรรค์ของเขานะครับอ่าจะราคาซื้อ stamina สองครั้งแรกต่อวันนะครับลบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นก็เท่ากับว่าเราจะซื้อฟรีทั้งหมดสี่ครั้งต่อวันนะครับผมอ่ากดตัวนี้สี่ครั้งฟรีนะครับผม อ่าเหมือนผมเคยทำคลิปให้แล้วนะตอนซื้อรายวันนะครับผมอาจจะฟรีสี่ครั้งนะครับเนื่องจากมาจากอ่าอะไรนะพรสวรรค์ของเนมูนั่นเองนะครับผมอ่า อ่าต่อไปนะครับเราก็จะมาอัพในส่วนของทะลวงนะครับก็จะเป็นอัตรา Attack บวกสี่สิบสี่นะครับผมอ่าก็ยังไม่เต็มต่อไปก็จะเป็นคริแล้วนะ อ่าต่อไปนะครับโชจิโร่นะครับโชจิโร่รู้สึกว่าก็ไม่มี soul นะ อ่าพรสวรรค์ของเขาก็ skill ย่อยซัดกระเด็นนะครับอัพ damage ไป สิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวแรงเลยนะ skill เนี่ย แล้วก็มาทะลวงต่อนะครับทะลวงต่อ อิชิดะนะครับ อ่าอิชิดะนี้มี soul นะครับก็ทำ soul อิชิดะก่อนนะเพิ่มรู้สึกจะเพิ่มอัตราเลือดไหลนะถ้าผมจำไม่ผิด อ่าและส่วนของพรสวรรค์เขานะครับก็จะได้ในส่วนของรางวัลเกียรติยศท้าทายอารีนานะครับรายวันจะอัพ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนั่นคือของที่ได้รับนะครับผม อ่า อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของทะลวงขอบเขตก็จะได้ เอช พี มาบวกห้าสิบห้านะครับ ต่อไปก็จะเป็นเดฟบวกหกสิบนะครับผมอ่า หมดแล้ว <laughs> แล้วก็ตัวตัวนี้นะครับต่อไปก็เป็นอิคาคุนะครับอิคาคุไม่มีโซนะ อ่าพรสวรรค์ของเราก็ในอันดับที่สามหน่วยที่สิบเอ็ดนะครับไม่ใช่โหมด arena จะอัพความแกร่ง cri นะครับแล้วก็ความแกร่งบล็อกของตัวละครทุกตัวนะครับผม สองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่าน่าอัพมากเลยนะที่ไม่ใช่ arena นะก็จะเป็นพวกศึกเคมปาจิพวกไต่หออะไรพวกนี้นะครับน่าจะคืออ่าน่าจะอัพทั้งหมดนะครับที่ไม่ใช่ arena แล้วก็มาทะลวงกันต่อเลยอ่าได้ทีเดียว <laughs> ของของหมด <laughs> ก็ส่วนใหญ่ก็จะมีประมาณนี้นะครับมีตัวไหนที่ทะลวงเยอะๆอีกไหมเกลือๆอ่านี่เลยยามี่ของผมนะครับออกบ่อยมาก อ่ายังไม่ถึงเจ็ดดาวนะครับก็เดี๋ยวรอรออีกสักรอบนึงน่าจะถึงแล้วยามี่มาทุกรอบจริงๆ <laughs> เดี๋ยวอ่ารู้สึกว่าเดี๋ยวตู้อาวุธมาน่าจะครบแล้ววันนี้ <laughs> อ่าต่อไปนะครับก็เฮียหมานะครับเฮียหมาก็ยังไม่ได้นะครับผมเฮียหมาของผมไม่ค่อยออกเท่าไหร่นะ โชจิโร่ก็ไม่ค่อยออกนะครับเทสไซยังนะ อ่า อ่าฮิโยรินะครับยังมาอีกตัวหนึ่งนะฮิโยริก็อ่าพรสวรรค์รู้สึกว่าของผมก็จะยังไม่ครบนะครับ อ่า ฮิโยริเหมือนเขาจะมีโซของเขาอยู่เนาะโซโซของฮิโยรินะครับ อ่าโอเคงั้นเราก็ยังอัพไม่ได้นะเดี๋ยวรอรอให้มันครบห้าดาวก่อนนะ เรนจินะครับผมอ่าเรนจิของเราก็ครบห้าดาวเจ็ดดาวเรียบร้อยนะครับตรงนี้ก็ครบอ่ายังพอดีเลยนะครับ เดี๋ยวเราก็ปลดตัวเรนจิเลยแล้วกันเนาะอ่าเรนจิพรสวรรค์ของเขาก็คือเมื่อบุกเข้าเซเรเทนะครับจะอัพอัตรา damage แล้วก็อัตราลด damage ของตัวละครทั้งหมดนะครับอ่าตอนนี้มัน หนึ่งจุดเจ็ด นะเดี๋ยวพอเราอัพไปครบห้าดาวเนี่ยมันก็จะเป็น สองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่าแล้วก็อัพไปเลย อ่าเห็นไหมมันก็จะครบ เป็น สองเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ แล้วก็จะอัพตัวเนี้ยไม่ไม่ละของขาด <laughs> เดี๋ยวรอรอบหน้านะครับค่อยมาอัพกันต่อนะครับอ่าอันนี้เลยมาทุกรอบเหมือนกันนะครับผมสำหรับไอคาวานะครับไอคาวาเลิฟ อ่าโซของเขารู้สึกว่าจะไม่มีนะถ้าผมจำไม่ผิดนะอันนี้ก็ในส่วนของอ่าเซเรเทฝึกฝนนะครับจะผลิตเหรียญฝึกฝนเพิ่มเติมนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่าค่อนข้างเยอะเลยนะ ก็มาทะลวงกันต่อเลยนะครับผมอ่า จาก เอช พี เป็น เดฟ หกสิบสอง นะครับ อ่าของหมดของหมด <laughs> ต่อไปนะครับผมรูปีนะครับรูปีรูปีไม่มีโซเนาะถ้าผมจำไม่ผิดอ่าแล้วก็อันนี้ก็อ่าถ้าเกิดอัพเต็มนะครับพรสวรรค์ก็จะในบอสหน่วยนะครับจะอัพความแกร่งครินะครับผมและความแกร่งบล็อกนะครับ สองจุดสี่ ฉะนั้นในบอสหน่วยนะครับอยากได้อ่าคริหนักๆนะครับก็มาอัพในส่วนของอ่ารูปีนะครับผมจะเพิ่มความแกร่งครินะครับผมอ่า อ่าแล้วก็ บวกทะลวงขอบเขตนะตอนนี้ก็จะเป็น Attack บวกห้าสิบห้านะครับผม เป็นตัวที่ผมได้เยอะมากที่สุดคือรูปีนะครับเป็นเป็นห้าสิบห้าละตอนนั้นมันเท่าไหร่สี่สิบสี่อยู่เลยเนาะไอ้ที่เราอัพในส่วนของอ่าทะลวงนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะไม่มีตัวไหนแล้วนะ อ่าเดี๋ยวตู้นอยโทร่ามานะครับผมผมแนะนำเลยนะอ่าเอาเอาแค่สี่ดาวนะครับผมแล้วก็ skill เนี้ย เอาแค่ skill นี้ skill เดียวเลยกับ skill เนี้ย สองอันนี้นะครับผมอันเนี้ยไม่ต้องอัพให้มันตาย <laughs> เอา skill สู้จนตายให้มัน skill หน้าด้านนะครับผมไว้ไต่หอนะผมแนะนำนะ อ่าผมก็อัพแค่แค่ห้าสิบหกสิบนะว่าเอามาเอามาแค่ตายนะครับผม อ่านี่ผมอัพไปหกสิบแล้วแต่นี่ผมก็ยังไม่ได้อัพนะ ก็อ่าเดี๋ยวตู้เนี้ยมันเข้ามามุงเงสึกับนอยโทร่านะครับก็ ถ้าเกิดใครจะเอาอาวุธก็ไปเอาอาวุธให้มุงเงสึนะครับแล้วก็เอาเศษมาปลุกเอ้ยมามามาแลกในส่วนของอ่านอยโทร่าแล้วกันนะครับผมน่าจะประหยัดมากกว่าเศษแดงนะ สำหรับอ่าใครที่ยังไม่มีตัวไต่หอนะครับแนะนำตัวนี้เลยนะไต่ได้ยาวๆเลยนะเป็นอ่าเป็นเซตที่ผมใช้เลยนะครับผม เอานอยโทร่ากับตัวฮาริเบลนะครับผมสองตัวอยู่หน้าแล้วถ้าเกิดใครมีป้าก็เอาป้ามาตายก็ได้นะแต่ถ้าเกิดใครป้ารูนครบแล้วก็อย่าให้ป้าตายนะ <laughs> เดี๋ยวจะเสียของ อ่าอย่างอื่นก็ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับผมน่าจะเกลือผมน่าจะมีแค่นี้แล้วล่ะ <laughs> อย่าให้มันเกลือเยอะไปกว่านี้อ้าวยังมีอีกนี่หว่าโอ้โหตายแล้วตายแล้วนึกว่าหมดแล้วนะเนี่ยยังมีอีกเลยเนี่ยอ่ามาดูในส่วนของอ่าชูเฮนะครับผมชูเฮก็ราคาซื้อทองสองครั้งแรกต่อวันนะครับลบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นคือเราจะฟรีสี่ครั้งนั่นเองนะครับผม ใช่ไหมมันจะฟรีสองครั้งหรือครั้งเดียววะ <laughs> ผมจะไม่ผิดประมาณนี้แหละครับผมอ่าเท่ากับว่าเราได้สองถึงสามเอ้ยสามถึงสี่ครั้งนะครับที่เราได้ทองฟรีๆมานะครับ อ่าต่อไปนะครับถ้าเกิดเราครบเจ็ดดาวแล้วก็อ่าอัพ ทะลวงได้เลย ต่อไปนะครับก็จะเป็นในส่วนของคิระนะครับคิระเราไม่มีโซนะอ่าอันนี้แล้วก็ในส่วนของอัพครบพรสวรรค์ห้าดาวนะครับในส่วนของเซเรเทนะครับจะอัพอัตราครินะครับแล้วก็ต้านคริของตัวละครทั้งหมด สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่อันนี้เป็นในส่วนของเซเรเทนะ ที่เราเข้าไปอัพทุกวันเว้นวันนะครับผมเซเรเทต่อไปเราก็มาอัพทะลวงเลยดีกว่า อ่าของขาดแล้วไม่พอแล้ว <laughs> ซุยฟงไม่มีอ่านี่นะครับผมในส่วนของโทเซนคานาเมะนะครับตัวที่ทุกคนอยากได้ เดี๋ยวผมจะอ่า รูนเนี่ยผมจะเอารูนของโทเซนนะครับรู้สึกว่าโทเซนของผมน่ะน่าจะยังไม่ครบนะครับ อ่าต่อไปนะครับในส่วนของโทเซนนะพรสวรรค์ของเขาก็จะเป็นในส่วนของอารีนาและศึกแย่งชิงเคมปาจินะครับจะอัพอัตราบล็อกนะครับพอและก็อัตราทะลวงของตัวละครนะ สองเปอร์เซ็นต์ เลยนะโอ้ยของดีของดีใครที่ใช้อ่าชิรายุกิหรือเคนเซนะครับอัตราบล็อกเยอะๆนะพวกไอเซนเต่าอะไรพวกนี้บาลกันอะไรพวกนี้นะครับผม อ่าตัวเคนเซเนี่ยช่วยเอ้ยไม่ใช่ตัวโทเซน <laughs> อ่าตัวโทเซนนะครับจะช่วยในส่วนของอัตราบล็อกแล้วก็อัตราทะลวงด้วยนะ ของดีของดีอันนี้นะครับผม อ่าแล้วก็ทะลวงต่อไปนะครับผม อ่าขวัญใจของผมโซมารีนะครับผมยังไม่ได้เฉิดฉายเลยอ่ะโอ้โหเจอโยริจิผมเอามาดับดับฝัน <laughs> ก็ยังไม่ได้เจ็ดดาวนะครับอ่าอันนี้ผมเอาเศษเศษอ่า เอส เอส อาร์ แรกเอานะครับ อ่าตัวนี้จะเป็นในส่วนของเอสปาดานะครับในอารีนาและศึกแย่งชิงเกมจิเนี่ยค่าลงมือก่อนจะอ่าอะไรนะเพิ่มค่าลงมือก่อน ศูนย์จุดแปด อันนี้ผมไม่เข้าใจ <laughs> ว่าว่ามันจะคืออะไรนะครับผม <coughs> อ่าต่อไปนะครับในส่วนของป้านะครับอ่า ป้าของผมก็ทำการอัพดาวเป็นที่เรียบร้อยนะครับอัพไปเจ็ดดาวนะครับแล้วก็ในส่วนของอ่าพรสวรรค์นะครับของผมก็ไม่ได้อัพอะไรไว้นะครับอ่าเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวต่อไปนะครับ อ่าตัวมัตสึโมโตะนะครับมัตสึโมโตะของผมกี่ดาวแล้ววะอ่ายังไม่ครบเจ็ดดาวนะครับก็เดี๋ยวต้องรอ ต้องรอสักพักนะครับก็จะได้ถึงสองร้อยสี่สิบยังไม่ครบเจ็ดดาวนะครับ อ่าเดี๋ยวก็ต้องรออ่าครบเจ็ดดาวแล้วเดี๋ยวค่อยอัพในส่วนของอ่าเซเรเทฝึกฝนนะครับ ตัวต่อไปของเราก็จะเป็นในส่วนของมายูรินะครับผมอ่ามายูริของผมก็ เจ็ดดาวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแต่ว่าตัวพรสวรรค์เนี่ยอ่ามันยังไม่ถึงนะครับก็ต้องรอ รอเกลือ <laughs> รอเกลือมาเพิ่มนะครับผมจะได้ครบเจ็ดอ่าได้ครบห้าดาวเนาะเออมันก็จะอ่าในส่วนของมายูรินะครับก็จะเพิ่มในส่วนของเซเรเทฝึกฝนนะครับจะอัพอัตรา ความแกร่งของครีนะครับแล้วก็ความแกร่งบล็อกนะครับของตัวละครทั้งหมด หนึ่งจุดเจ็ด นะครับถ้าเกิดครบห้าดาวก็จะเป็น สองเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมแต่ว่าส่วนมากเซเรเทก็ไม่ค่อยอ่าเท่าไหร่นะครับผมไม่ค่อยได้อ่า อัพนั้นเท่าไหร่เนาะ นี่ก็เป็นไอเซนเต่านะครับผมอ่าแล้วก็นี่น้องริสะคนงามนะครับริสะอ่าเจ็ดดาวเป็นที่เรียบร้อยนะครับนะพรสวรรค์ของเขาก็คือในส่วนของ arena แล้วก็ศึกแย่งชิงเคปจิเนี่ยจะอัพ Attack นะครับแล้วก็ Def แล้วก็ เอช พี นะครับของตัวละครทั้งหมดด้วยนะ หนึ่งจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ในกรณีของผมเนี่ยอ่าสี่ดาว ถ้าเกิดครบห้าดาวเนี่ยมันจะเป็นอ่าเท่าไหร่นะคูณสองไปนะครับผมนะตอนนี้ผมมีสี่ดาวอยู่นะ ดาวคืออันนี้นะดาว <laughs> ก็เดี๋ยวรออีกอีกร้อยเศษนะครับผมอ่า นี่ก็เอาไว้ก่อนนะครับว่าผมจะเอาพรสวรรค์ให้ครบก่อนแล้วค่อยมาอัพตัวทะลวงนะ แล้วก็อ่าพระเอกหัวส้มของเรานะครับผมนะในส่วนของพรสวรรค์นะครับ ในโหมดที่ไม่ใช่ arena นะจะอัพ Attack Def แล้วก็ เอช พี นะครับของตัวละครทุกตน สองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่า แล้วก็อ่าตัวนี้ผมเรียบร้อยแล้วโซก็ทองเรียบร้อยแล้วฉะนั้นผมก็จะทะลวงเลย ทะลวงนี่คือเหมือนของใช้ทิ้งใช้ขว้างนะครับใช้ใช้ทิ้ง <laughs> ไอ้ตัวนี้มีโซนะทำโซมันเกาะนะครับผมของอ่าตัวยาจิรุนะครับผมอ่าอันนี้ก็ อ่าผมพลาดไปอัพไอ้ตรงนี้ก่อนจริงๆอ่ะมันต้องมาทำตรงนี้ก่อนนะ Def เอช พี ของตัวละครยมทูตนะครับผมอ่าแล้วก็ อัพเข้าไปเลยนะครับผมอ่า อ่าส่วนตัวนี้ก็ต้องรอให้มันเวลเจ็ดสิบนะครับถึงจะอัพตรงนี้ได้นะซึ่งตัวนี้ของผมเจ็ดดาวแล้วคงไม่ไม่ต้องใช้อะไรนะครับก็รออัพตัวอันนี้อย่างเดียวนะครับ มีอีกไหมนะกิมจอผมกิมจอผมเท่าไหร่หกดาวเนาะยังไม่ถึงเจ็ด อ่ามีตัวไหนอีกอ่านี่เคนเซนะครับผมอ่าเคนเซนะครับในส่วนของบอสหน่วยนะครับจะผลิตกิลนะครับเหรียญกิลเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าเหรียญกิลมันใช้อะไรน่าจะเป็นตัวเขียวๆป่ะหรือเขียวมันเคนปาจิ สีแดงสีเขียวสีฟ้าเซเลเทเดี๋ยวไปดูแล้วกันเนาะผมก็จำไม่ได้ <laughs> เหรียญกิลอ่าอันนี้ก็เป็นในส่วนของอัตราบล็อกนะครับในส่วนของกรอ่ามาดูในส่วนของอัพดาวในนี้ก็ยังไม่ได้นะครับผมอ่า อ่ามีตัวไหนอีกไหมนะเบียร์ผมก็หกดาวอ่าในส่วนของอ่าซันเงสึนะครับเจ็ดดาวแล้วเนาะพรสวรรค์ของเขานะครับก็จะเพิ่มในส่วนของเอฟเฟกต์เลือดไหลของตัวละครทั้งหมดนะครับตอนนี้ หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อ่าถ้าเกิดผมครบห้าดาวเนี่ยมันจะเป็น แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับผมซึ่งเลือดไหลนี่แทบจะหมดตัว <laughs> ที่ผมยังใช้อยู่นะ combo combo ของเนลนะครับผมฮะ อันนี้ก็จะเก็บไว้ก่อนแล้วกันนะเก็บไว้อัพในส่วนของให้ครบอ่าหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับจะได้เปิดมาตัวที่ห้านะ อ่ามุเงสึไม่มีอันนี้ฮะอ่าอุราฮาร่านะครับอุราฮาร่าผมก็เจ็ดดาวแล้วนะครับแต่ว่าอ่า เหลืออีกประมาณสิบสองเนาะสิบสองก็จะครบเก้าสิบ อ่าก็จะได้ในส่วนของอ่าอารีนาและศึกเคปาจินะครับ จะอัพอัตรา damage แล้วก็อัตราลด damage ของตัวละครทั้งหมดนะครับ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ถ้าเกิดครบ ห้า ดาวนะครับ แล้วก็จะได้ไปส่วนของ สองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับผมอ่าแล้วตอนนี้ผมเปิดได้แค่ สาม ดาวก็ได้ หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อ่าก็ต้องรอเกลืออีกหน่อย <laughs> แต่เนี้ยมันต้องไปสุ่มในตู้ธรรมดานะ เพราะอุราฮาร่ามันไม่ได้ออกตู้ตู้อ่า limited time กาชานะ มันต้องไปสุ่มตู้ตู้ไอ้ทั่วไปนะครับผมเซนไกโม อ่าอันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะ จืดอันนี้หกเนลเจ็ดนะครับเนลเจ็ดก็อ่าพรสวรรค์ของเขาก็จะเป็นในส่วนของอัพอัตราถูกฮิวของตัวละครนะครับผมอ่าแต่ว่า อ่าผมว่าไปอัพดาวมาเถอะ <laughs> อย่าเอาเศษมาอัพพวกนี้เลยนะครับ อันนี้พวกนี้คือของเหลือๆนะครับ มาอัพอันนี้ของเนี่ยเสียดายของ <laughs> อ่าโอเคหมดแล้วนะครับผมอ่า ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับอ่าชาวเกลือทั้งหลายนะครับสำหรับพวกที่เติมเยอะๆนะครับ แล้วก็สุ่มหนักๆนะครับ ก็จะได้เกลือเยอะๆแบบผม <laughs> อ่าโอเคครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะแม้ตัวละครพลังอ่าอะไรของเราก็จะเพิ่มขึ้นนะครับนะ โอเคต่อไปจะเป็นในส่วนของอ่าเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวผมพาดูอันนี้ก่อนเนาะ อ่าอันนี้นะมันต้องเป็นอันนี้จะเป็นในส่วนของอ่าใครนะเบียคุยะกับตัวกับตัวตัวตัวอุราฮาร่าใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิด เนี่ยจะเป็นอุราฮาร่ากับซันเงสึเนาะแล้วก็อันนี้นะครับก็จะมาในส่วนของกริมจอนะครับกับกับกับชินจิไหม เออกริมจอกับชินจินะครับผมอ่าจะไม่ออกในส่วนของตู้ตู้ Limited Time กาชาจะไม่ออกนะครับผมอ่าถ้าอยากได้เศษพวกนี้ต้องมาสุ่มสองตู้นี้เท่านั้นนะครับ อันนี้ก็เออเอ้ยตัวนี้ผมไม่ไม่รู้ว่ามันมันจะออกอะไรนะเนี่ยอันนี้ลองสุ่มเล่นๆดูแล้วกัน อ้าว ฮานาทาโร่ก็มาเหรอ <laughs> อ๋อมันก็ออกอย่างนี้เหมือนกันนะครับผมอ่าเสร็จตัวละครก็มาแล้วก็ของน้ำยาอะไรพวกนี้ก็มาเหรอ งั้นสุ่มเล่นเลยแล้วกัน <laughs> ว่างว่างจัด โหดูดิดูสิดูสิตัวเธอโอ้โหโอ้โห เลิกคุย <laughs> เลิกคุยกันอย่างนี้เลิกคุย อ่าแล้วอันนี้นะครับก็เป็นในส่วนของโทเค็นของอ่าตู้วิจัยเนาะ อันนี้ก็เดี๋ยว อ่าน่าจะได้แล้วล่ะเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมมาทำสุ่มตัวอ่าโทเซนคานาเมะนะครับผมอ่าหา rune โทเซนกันดีกว่านะครับจะไปอ่าอัพอัตราครินะครับผมอ่าตอนนี้ได้แล้วล่ะ เพราะว่าตู้แดงมันเท่าไหร่หนึ่งสามห้านะครับของผมก็จะได้คืนมาหนึ่ง สอง สาม สามแล้วเอ้ยสามแล้ว สี่ ห้าโอ้เกินละ <laughs> แต่ถ้าเกิดผมสุ่มมันใช้เวลานานไปเดี๋ยวว่าทำพรุ่งนี้ให้แล้วกันนะ อ่าโอเคครับผมเดี๋ยวไปดูร้านค้าก่อนเมื่อกี้ผมยังงงกับไอ้ตัวเหรียญที่ใช้อ่ะอันนี้คือเหรียญอารีนาอันนี้คือเซเลเทอันนี้คือหน่วยอ๋อนี่ไงเหรียญหน่วยก็จะเป็นสีม่วงนะครับผมอ่าโอเคเข้าใจแล้ว แล้วก็สีเขียวนะใช่ไหมสีเขียวจะเป็นเคมปาจินะครับผมอ่าหัวใจนี่ก็คือส่งหัวใจให้เพื่อนนะครับผมอ่า โอเคโอเคแล้วนี่ก็เหรียญเทศกาล มันมีหลายโทเค็นเหลือเกิน <laughs> อ่าโอเค อ่า โอเคครับผมวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับถ้าเกิดใช้เวลานานไปต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่าตัวละครมันเยอะจริงๆ <laughs> โอเคครับมาถึงตรงนี้แล้วนะก็ฝากเพื่อนๆนะครับกดไลค์กด Subscribe นะครับช่อง Red Comet ให้หน่อยนะครับเพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับผมทำคลิปต่อๆไปนะแล้วถ้าเกิดอ่าคิดอยากจะเติมเกมนะครับผมในราคาที่ถูกแล้วก็ปลอดภัยนะแนะนำร้าน Stella Gold Plus นะครับราคาถูกแล้วก็อ่าปลอดภัยนะครับแอดมินเขาใช้เวลาในการเติมให้คุณเนี่ยไม่เกินห้านาทีและเคลมไวมากๆ <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ